เด็กสามารถเล่นได้นะครับ ตรงที่ไม่ลึกก็มีนะครับผม
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปแคมปิ้งนะครับ ที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ จุดที่เราจะไปก็คือ ในดงเต็นท์นะครับ ชื่อในดงเต็นท์นะครับ วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันนะครับ พร้อมออกเดินทาง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ตอนนี้ผม ผมถึงจุดหมายแล้วนะครับ ในดงเต็นท์นะครับ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับผม เราเข้ามาถึงก็จะเห็นกระโจมให้เช่านะครับผม จุดแรกนะครับ เป็นกระโจมติดแอร์นะครับ ราคาวันศุกร์เสาร์ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดา ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม ที่กระโจมติดแอร์ก็จะมีริมน้ำอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำไหล นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลตอนนอนนะครับ จะมีที่นี่ก็จะมีแผ่นโฟมให้เล่นด้วยนะครับผม เล่นฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ นี่นะครับคือกระโจมนะครับผม กระโจมติดแอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำตรงที่ กระโจมนะครับ อยู่ใกล้ๆกระโจมนะครับ ก็จะมีห้องน้ำแปดห้องนะครับ แยกชายหญิงนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะครับผม ก็จะมี สี่ห้อง นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีกระจกไว้สำหรับ ส่องนะครับผม สำหรับส่อง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชายกันบ้างนะครับ ห้องน้ำชายก็จะมีสี่ห้องนะครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำก็จะมีห้องส้วมอยู่ ด้านในตัวนะครับ จะเป็นฝักบัวนะครับผม จะมีแบบนั่งยองๆ แล้วก็เป็นแบบ ชักโครกนะครับ ตัวนี้เป็นที่วางสัมภาระของเรานะครับ ถ้าใครสะดวกชักโครกก็มีนะครับ ห้องน้ำจุดแรกนี้จะติด จะอยู่ใกล้ กระโจมนะครับ จุดที่สองห้องน้ำจุดที่สองก็จะอยู่บริเวณตรงแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็ เดินไป จุดเช็คอินนะครับ จุดจุดเช็คอิน ระหว่างเดินไปจุดเช็คอินนะครับ หรือขี่รถไปก็ได้นะครับ นี่ครับ ขี่รถไป จุดเช็คอินก่อนนะครับ ค่า กางเต็นท์นะครับ คนละสองร้อยนะครับ คนละสองร้อยบาทนะครับผม อันนี้ผมจองไว้ก่อนนะครับ จองไว้ล่วงหน้าสองร้อยนะครับผม แล้วมาจ่ายตอนที่เรากางเสร็จนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้จุดกางเต็นท์ของผมแล้วนะครับ อันนี้ผม มา สี่คนนะครับ เต็นท์สองหลังนะครับ ก็แปดร้อยบาทนะครับ จุดกางเต็นท์ก็จะอยู่ใกล้ริมน้ำอย่างนี้นะครับผม น้ำค่อนข้างใสนะครับ แต่ น้ำจะลึกนะครับผม แล้วก็จะมีตอไม้นะครับ เล่นน้ำก็ระวังนะครับ น้ำลึกมากนะครับ ประมาณสองเมตรนะครับ ถ้าเล่นน้ำก็สวมเสื้อ ชูชีพนะครับ เพื่อจะได้ปลอดภัยนะครับ จุดนี้คือจุดลานกลางเต็นท์นะครับ ก็จะมีห้องน้ำสี่ห้องนะครับ แยก ชายหญิงนะครับ ผู้ชายสองหญิงสองนะครับ นี่นะครับบรรยากาศค่อนข้างถือว่าดีเลยนะครับ วันนี้ผมมาฝนตกปล่อยๆนะครับ ของผมเปิดเต็นท์ออกมาก็เจอน้ำเลยครับ สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับผม นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เด็กสามารถเล่นได้ครับ ตรงที่ไม่ลึกก็มีนะครับผม นะครับ จะมีแผ่นรองให้เล่นนะครับ ฟรีนะครับ ไม่เสีย ตังค์นะครับ อันนี้ผมก็เล่นน้ำนะครับ น้ำเย็นมากครับ แล้วก็ ใสครับผม ตอนกลางคืนก็มี ทำจิ้มจุ่มกินนะครับ บรรยากาศไม่ร้อนนะครับ ตอนกลางคืน นี่ครับจิ้มจุ่มกินนะครับ พอตื่นเช้ามาเปิด เต็นท์มาก็จะเจอแบบนี้ครับ ตอนเช้าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ